เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง นอกจากภารกิจหาคู่ให้น้องแล้ว สิ่งที่ได้เห็นจากพี่ๆของอนงค์นั่นก็คือความหล่อค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้เลยต้องขอเปิดวาร์ปหนึ่งในพี่ชายของอนงค์ที่หลายคนอาจจะสะดุดตา นั่นก็คือแสวง ก็คนที่จับคู่พี่ชายของคนรักของตัวเองให้กับน้องนั่นแหละค่ะ แค่ชื่อของเขาก็ไม่ธรรมดาแล้ว เป็นไต๋ณัฐนิชค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไต๋ณัฐนิชครับผมปัจจุบัน 28 ปีครับ หนัก 73 สูง 185
จบจากคณะอะไรคะ
การจัดการครับ บริหารมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ชื่อไต๋ จริงๆแล้วชื่อไต๋แต่ว่าเผอิญตอนมหาลัยเนี่ยมันมีคนชื่อไต๋เหมือนกันงงมาก ผมว่า unique แล้วนะ เพื่อนในกลุ่มก็เลยเรียกเป็นไต๋ล้อกับเป็นต่อ ผลงานที่ผ่านมาเรื่องที่ on air ไปเรื่องแรกก็จะเป็นนรสิงห์ถัดจากนรสิงห์มาก็จะเป็นใจซ่อนรัก
ต่ายเคยเป็นสจ๊วตมาก่อน
ครับผมเคยเป็นมาก่อนครับ ระยะเวลาประมาณ4 ปีถ้วนก็ได้มีโอกาสเข้ามา ในช่องมา cast มาอะไรผ่าน ก็ค่อยเปลี่ยนตัวเองมาอยู่ตรงนี้
ลาออกเลย
ผมอิ่มตัวเลยตอนนั้น <laughs> ผมเอาจริงๆชอบความท้าทาย แล้วตรงนั้นเราอยู่มาเนี่ย3 ปี4 ปีเรารู้สึกว่าโอเค ตอนนี้เรารู้แล้วเรารู้ process เรารู้กระบวนการแล้วมันเริ่มไม่ค่อยท้าทายแล้ว เรากระโดดมาตรงเนี้ยเอามาหาความท้าทายด้วย แต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยทุกอย่างมันใหม่หมดสำหรับเราเราตื่นเต้น รู้สึกว่าแบบ มีอะไรให้ตื่นเต้นทุกวัน ก็สำหรับหนึ่งในร้อยนะครับแต่รับบทเป็นแสวงเป็นพี่ชายคนรองในบ้านสุนทรพงศ์รองจากพี่เพชรธกิจที่เป็น พี่สมพงศ์ character ของแสวงก็จะเป็นคนค่อนข้างที่จะอยู่ตรงกลางระหว่างพี่สมพงศ์กับไอ้จำลองที่เป็นน้องเราอีกทีหนึ่งจำลองก็จะออกไปทางแบบว่าอีโก้เลย bad เลยพี่สมพงศ์ก็จะเนียบเลยของเราจะอยู่ตรงกลาง จริงๆเนี่ยเราบริหารธุรกิจร่วมกับจำลองครับ แต่ว่าให้น้องมันเป็น CEO ไปดูแลไปนี่ฮะปอยหวานเนี่ย <laughs> ความโดดเด่นของแสวง
คนต้องทักแน่นอน
หายไปคือจำไม่ได้บอกเลยใส่แว่นด้วย
อะไรที่เราเหมือนกับแสวงบ้าง
สิ่งที่มันเหมือนกันจริงๆ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องความติดเล่นนี่แหละ ติดเล่นติดแซวชอบแบบหยอกประมาณนี้ยังไงก็เข้าไปให้กำลังใจแสวง จำลองพี่สมพงษ์ประสิทธิ์แล้วก็น้องอนงค์ด้วยนะครับ พี่สมพงษ์แสวงจำลองประสิทธิ์และ
อนง
ถูกต้อง
จำชื่อห้าพี่น้องนามสกุลสุนทรพงศ์กันได้แล้วหรือยังคะ แต่ นามสกุลวรธบุตรก็น่าใช้นะคะ ประสิทธิ์บอกไว้ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง